Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. After hour, work is never over.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ Hitman Blood Money Part เท่าไหร่แล้วนะ ห้าแล้วมั้งอ่า part ที่ห้านะครับผมกับ mission ที่มีชื่อว่า New Life นะครับผมมั้งนะ
We're sending you down to
แล้วก็เราก็จะมาเล่นงานบุคคลคนนี้นะครับผมนะที่ชื่อว่า
State
Winnie Star เนี่ยครับผม
He's in a witness protection
เราจะไปดู
later.
อาวุธกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาเริ่มอ่า Silver Bullet
To be sure Sinistra doesn't make it to the
แค่นี้มั้ง
box.
เอส เอ็ม จี Tactical นะครับผม เดี๋ยวขออัปเกรด เอส เอ็ม จี ก่อน
Be delighted
เอส เอ็ม จี ตีแตกนะฮะ ดูว่ามีที่เก็บเสียงหรือยังอะไรอย่างงี้ โอเคเรียบร้อยครับผม
retrieve it.
เออดูซิว่าเบลอนะครับผม โอเค น่าจะโอเคหมดแล้วแหละฮะ เอาไปแค่สองกระบอกเอ้ยมันขาดไม่ได้เลยยา
Life.
โอเค เรียบร้อยหมดเกาะชุดกงชุดเกาะอะไรเอาไป
For the youngest child on Sunday. This may give you the
โอริโอเอ้ย เอาไม่ได้ ยังไม่ได้เอาไป เออ ช่างมันเถอะ back ไปนะ ครับ
The house is being monitored and protected.
อ่า เมื่อเรียบร้อยหมดแล้วเราก็
Extreme discretion is
เอาไปแค่สองกระบอกนี้ก่อนนะ ก็
Tread lightly, forty-seven.
start mission กันเลย ครับวินนี่โซเจอร์เซนเตอร์นะครับผม ชื่อแม่งโคตรเฮี้ยเลยนะครับผมชื่ออะไรเขาเลยเฮ้ย เนี่ยฮะและตอนนี้ผมก็เพิ่งทำการซื้อของแท้มานะครับผมสี่พัดด้านแรกนี่มันก็ของของเถื่อนนะ ไม่ค่อยจะดูดีนักอ่าเราก็จะมาต่อกันด้วย เนื้อเรื่อง ซึ่งไม่มีเลยนะครับเราจะไปลุยเฮี้ยทำไมกระตุกจังวะ โอ้กระตุกมากครับกระตุกมาก กราฟิกหน่อยนะ โอ้ย low ไปกัน อ่า medium medium อ่าครับ เอาเย่มาลื่นปึ๊ส โอเคตอนนี้เออ mission นี้จะให้เรามาจัดการโดยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเรามาหยิบโดนัทกันก่อนนะครับ แล้ววิธีไม่ให้การ์ด alert ก็คือการอารมณ์การ alert เลยวะอ่ามาเราก็หยิบทำการหยิบไอ้เจ้านี่มานะครับ ยาพิษ แล้วก็ฉีดลงไปจืดอ่า มันกระตุกเป็นช่วงๆเลยครับ อ่า เราก็ทำการ Open Door นะฮะ เราวางโดนัทให้เขานะฮะ
Yo, I don't think that's.
เราก็ทำการหลบนะครับ มันจะถือปืนทำมะเขือทำไมหรอ ครับก็ปล่อยปล่อยเขาไปแล้วเขาก็จะหยิบทำการหยิบมันมานะเราก็ต้องย่องให้มันแบบซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นอะไรเงี้ยทุยนะครับ เข้าไปสิเฮ้ย อ่ะมาวินมาแวะรอมาวินมาแวะมาวินมาแวะอ่า ครับแดกเข้าไปแล้วใช่ไหม อ่าเรียบร้อยมึง เราก็ทำการเอ้ยไม่ต้องถือแล้วครับถือซิว่าเบลเลอร์ไว้ก่อน อ่า อ๋อ เอาชุดมาสูตร เอาสูตรมา อ่า ซึ่งผมก็สงสัยว่าไอ้สูตรเนี่ยแม่งแตกต่างเชี่ยอะไรกัน เอาไปเราก็จะไปก่อนนะครับ อืม อืม อ่ะให้ไหม อ่ะเชิญโนบอกแล้วใครเป็นใคร โอ้นี่กูปรับพันหกเล่นใช่ไหมกูรู้สึก ครับ เราก็จะมาจัดการพลเมียงเขาก่อน ที่อาจจะแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เราก็ทำการแบบ แค่นี้นะฮะ ให้เขานั่ง นั่งเอา แล้วเราทำการหยิบ หยิบเอ่อสร้อยคอทองคำมานะฮะใช่ไหม มันคือประมาณว่าเอ่อ สร้อยคอทองคำเออ อ่ะเสร็จไปหนึ่งศพ อ่ะปิดไป มันเสียงมันดังไปไงไม่รู้อะ ส่วนเป้าหมายเป้าหมายเดิมไงเราก็มารอตรงอะไรนะณจุดจุดนี้ แต่เรายังยังไม่ต้องรอก็ได้เราลงไปหาเขาก่อน ดูว่าเขาจะไปไหน เพราะเขาจะอยู่ประตูนี้ใช่ป่าวะ ประตูนี้ ครับเขาก็จะนั่งดูอันนี้อยู่ นะครับ เขาจะดูทีวีอยู่ เราจะไปหน้าประตูเพื่อที่ ไปดึงปลั๊ก ดูก่อนมีใครเห็นไหม มีชิบหาย ไอ้เฮียนี่แม่งเห็นสัตว์ เข้าไปดูข้างในก็ได้อะ แม่ง เป้าหมายของเราอยู่ไหนเนี่ย ดูแมปครับ เป้าหมายของเรายังอยู่ในห้องครับ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นสิใจใจเย็นยังไม่ต้องเอาออกมานะฮะ ขอดูนี่ก่อนเสียงมันดังไงไม่รู้ เฮ้ย เออ อ่าโอเคโอเค accept ไปแล้วกัน ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ครับ เรื่องเยอะมากนะฮะ ขนาดนี้ยังดังเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้องหนูคนนั้นนอนไป จะสปินไล่เราทำมะเขือทำไมเนะฮะ อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ ไปเอาผิดทางแล้วมึง อ่าขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าไอ้นี่มันจะเข้าไปเกี่ยวเบ็ดข้างใน เข้าไปเยอะข้างใน เราก็จะยิงเขาด้วยความแบบเมามันแค่นั้นแหละครับ แล้วเราก็ไปได้ครับโอเคบ๊ายบาย เอ่ออะไรนะหัวหน้าตายแล้วหัวหน้าเองตายแล้วอะไรเงี้ย บอกไปเลยว่าหัวหน้าเองตายนะแล้วกูก็ไปครับกูไม่อยู่ฮะ แค่นี้แหละครับเป็นการจบ mission ก่อนหน้านั้นวิธีการจบที่ดีนะ agent เราจะไม่กลับบ้านด้วย อ่าเรากลับบ้านด้วยนี่ อ่า แล้วกลับบ้านกันนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากครับ จะยากก็ mission ต่อไปนู่นนะครับยาก อะไรวะเนี่ยบอกกูที แม่งคือบ้าอะไรวะ กระตุกจัง ต้องไปปรับภาพก่อนโอเคไว้เจอกันใหม่เออโอเค part หน้านะฮะ part หน้าเราจะมาเสพความดอกันต่ออ่าเราจะมาเสพความกรวยกันต่อ นะครับ นี่ได้คะแนนขนาดนี้นี่มันไม่ธรรมดา ใส่บ็อกเซอร์บ้าบออะไรเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ